สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ อ้าย laiy มีเรื่องราวของผีบ้านฮ้างหลอกหมู่อ้าย laiy มาเล่าให้คนได้ฟังเนาะ ซึ่งเป็นบ้านฮ้างบ่อนที่อ้าย laiy ได้เล่าในคลิปก่อนหน้านี้แหละ ที่อ้ายมีได้ไปพบเจอบ้านฮ้างบ่อนนั้นเขาเอิ้นบ้านปางติ้ว มันเว้าให้ฟังว่ามื้อนั้นมันได้ออกไปเคลื่อนไหว มันได้เป็นทหารเด้ หมู่ผู้นี้มันได้เป็นทหาร มันได้ออกไปเคลื่อนไหวเซอร์เวย์เลียบตามชายแดนนี่แหละ ไปนำกันก็สามคน มีหัวหน้าหมวด แล้วก็มีอ้ายผู้หนึ่ง แล้วก็มีมัน ไปสามคน ไป หลังจากไปฮอดบ้านปางติ้วแห่งนั้นแหละ บ้านฮ้างแหละ ก็ปลงเครื่องปลงของไว้ กินข้าวกินน้ำ กินข้าวสวย แล้วก็บอกกันไว้ ไว้อีมานอน หลังจากแลงมาเลยมานอนบ่อนหั้น บ่อนบ้านฮ้าง บ่อนบ้านปางติ้วหั้น ก็เกียมเครื่องเกียมของแล้วก็ขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปกวดชายแดน ไปเซอร์เวย์เคลื่อนไหวเลียบตามชายแดน ก็ขึ้นไป หลังจากเลาะเบิดมื้อ เฮ็ดไปกวดหลักหมายกวดชายแดนแล้วเมิด แล้วก็ลงมา แลงมาแล้วก็ลงมา ลงมาหาข้าวหาน้ำกิน หลังจากกินข้าวแลง กินข้าวกินนั่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะ ก็อิดเมื่อยจากการเลาะป่า จากการเดินทางแด่ ก็เข้านอนแต่เว็น ประมาณ 7 โมงแหละ มันเว้า กำลังเข้านอนเสือบหลับไป มีอันอ้ายหั้นกับมันหั้นนอนอีกบ่อนหนึ่ง แล้วมีหัวหน้าหมวดหั้นนอนอีกบ่อนหนึ่ง ก็นอนนำรุ่นอ้าย นอนไปกำลังเสือบหลับ มันเว้า มีแบบ มีผีนี่แบบมันมานอนอยู่ซื่อประตูเด้ มีผีมายึงสนี่ใส่มันว่านะ แต่ว่าหน้านี่เน่าเฟะ เหม็นแบบบ่เหม็นหรอก แต่ว่ามันเน่าแบบ เน่าแบบบ่เป็นตาเอาเลยเนี่ย แบบน่าเกลียดน่ากลัว แบบน่าย้านนะ มันก็ฮ้องเลย โอ้ย อ้ายก็มาปลุกเอา ปลุกเอา ก็ถามว่าเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด มันก็บอกให้ฟัง เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง หลังจากนั้นมันก็เอา บ่จักมีด บ่จักปืน ปืน AK นี่มาหมุนหัวไว้ ก็เสือบหลับไปอีก ก็เป็นอีก มันว่านะ บัดที่สองเห มานั่งยองเอิกแล้วบีบคอมันว่า มันก็หายใจกึดกาดกึดกาด มันแบบมัน โอ้ แบบเลอเลอนะ ก็อ้ายมาปลุกเอาอีก โอ้ย ตาย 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 แบบนี้มันว่า ก็นอนไป มันนี่ ได้ยินเสียงย่างอ้อมเฮือน ย่างอ้อมเฮียงบ่อนมันนอนแหละ ย่างแตบแตบแตบ เสียงเหยียบใบไม้ดังกอกแกกกอกแกก กอบแกบกอบแกบ เหยียบใบไม้แห้ง ก็ถามอ้ายว่า เจ้าได้ยินบ่ อ้ายก็ว่าได้ยินคือกัน ก็หาก็นอนสั่นอยู่จั่งซั้นแหละ ก็เสือบหลับไปอีก เดิกเดิกไปแล้วก็เสือบหลับไป ก็มาเป็นคือเก่า มันก็เฮ็ดจั่งใดมันก็นบสู่เสือเลย มันเว้า มันเฮ็ดสู่เสือเลย หลังจากนั้นย่านก็หลอกหลอนอยู่จั่งซั้นแหละ ทั้งมาหลอก เวลามันนอนเสือบหลับไปแล้วก็มาหลอกมากวนมันแล้ว หลังจาก แล้วก็ได้ยินเสียงย่างอ้อมเฮือนแด่ อ้อมตูบอ้อมเฮียงบ่อนมันนอนแหละ ก็เสือบหลับไปเนาะ ก็เสือบหลับไป จักดึกส่ำใดมันก็เสือบหลับไป ตื่นตามาเช้าปะนี่ ก็มาถามกัน มาถามอ้าย มาถามอันหัวหน้าหมวดก็ว่า แบบเพิ่นบ่เชื่อนะ แบบอีกอย่างเพิ่นก็แบบบ่อยากเสียฟอร์มเพิ่นนะ บ่อยากเสียฟอร์มว่าผีมาหลอกเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่ได้เจอเหตุการณ์หยัง แท้จริงมันก็หลอกกันมวยหลาย ได้ยินผีมันเว้า เว้า เว้า ก็บ่เว้ามาแบบเฮาซี้ดอก แม้แต่มันฮู้สึก มันได้ยินซื่อๆ มันว่า หัวหน้ามึงกูก็หลอกมาแล้ว ซั่น ว่าซั่น แต่ว่าหัวหน้าหมวดนี่เพิ่นบ่ว่าผีหลอกเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง หลังจากกินข้าวกินน้ำตอนเช้าแล้ว แล้วก็พากันย่างเมือมาฮอดค่ายก็บ่มีไผเป็นหยังเนาะ ก็ถือว่าปลอดภัย นี่ก็แม่นเรื่องราวทั้งหมดที่อ้ายได้นำเล่าในคลิปนี้เนาะ หากคนคิดเห็นแนวใด หรือมีเรื่องราวหลอนๆ เรื่องราวแปลกๆ ก็สามารถมาฝากให้อ้ายเล่าได้เด้อ พบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย